สภากาชาดไทยโดยเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา มอบชุดธารน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า จำนวน สองร้อยห้า ชุด ให้กับทั้ง เก้า อำเภอในจังหวัดพะเยา ไปแจกจ่ายประชาชนที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า สภากาชาดไทยโดยเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยามอบชุดธารน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า จำนวน สองร้อยห้า ชุด ให้กับทั้ง เก้า อำเภอในจังหวัดพะเยา ไปแจกจ่ายประชาชนที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายชุติเดชมีจันทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา รักษาราชการแทน ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานรับมอบชุดธารน้ำใจ กู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า จำนวน สองร้อยห้า ชุด พร้อมด้วยน้ำดื่ม จากเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา ที่สภากาชาดไทย ได้มอบให้เพื่อนำไปมอบต่อให้ประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่ โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยปลัดจังหวัด หัวหน้าสำนักงานจังหวัด และคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด ได้ส่งมอบต่อให้กับนายอำเภอ ผู้แทนนายอำเภอ พร้อมด้วยกิ่งกาชาดอำเภอ เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน จากผลกระทบโควิด สิบเก้า โดยมีนายเทวาปัญญาบุญ ปลัดจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยหัวหน้าสำนักงานจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด กิ่งกาชาดอำเภอ และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ร่วมในพิธีและร่วมรับมอบ ธีรศักดิ์คล้ายดวงภาพข่าว อภิชาติปิงเมือง ทีมข่าว อสมทพะเยา รายงาน